Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeidenUniverse นะคะ กับดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวรรณวชัยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมทาดารายงานสดณนครมิวนิกนะคะ คุณกิติคะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ มามอยกันเพราะเรายังคู่กันยังคั่นกู 5 ตอนพิเศษนะคะ ที่จะ on air ในเดือนสิงหาคมนี้ วันนี้นะคะคือวันพฤหัสบดีที่ 2 กรกฎาคม 63 เนาะวันนี้นะคะ คือบอกเลยอะบอกเลยวันนี้2 กรกฎาคมแล้วแบบทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือนะ ไปดูนะคะในออนไลน์ในอีบุ๊กก็มีนะ ไปดูได้ไปหาซื้อได้นะคะ ก็วันนี้เราจะมา แบบsummary สั้นๆเนาะแบบ 5 ตอนนะคะ มีอะไรบ้าง คือว่าคลิปที่แล้วที่เราทำอ่ะมันยาวเกินไป โอเค เล่าเลยนะ ตอนแรกอย่างนี้ ตอนแรกคือเพลงคือ 5 ตอนอ่ะ คุณ JittiRain เนาะก็ขอบคุณคุณ JittiRain ด้วยนะคะ ก็ทั้ง 5 ตอนเนาะก็ตั้งชื่อbased on เพลงของสครับ ตอนแรกมีชื่อว่าใกล้ ตอนที่ 2 มีชื่อว่ารู้สึก ตอนที่ 3 มีชื่อว่าดวงตะวัน ตอนที่ 4 มีชื่อว่าทุกวัน ตอนที่ 5 มีชื่อว่าเช้า โอเค ตอนแรกเนาะคือตอนละคือต้องบอกงี้ก่อน ตอนแรกเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์วันแรกที่สารวัตรได้เจอไทน์จริง ๆนะคะ คือที่คอนเสิร์ตนั่นแหละนะคะ ส่วนอีก ตอนที่ 2 3 4 5เนี่ยจะเป็นตอนที่เล่าถึง ชีวิตณปัจจุบันแล้ว คือแบบผ่านมา1ปีอะคบกันมา1ปีแล้วอะแบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแบบเฮ้ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนอะไรเงี้ยคือแบบให้พวกเราชาวแฟนคลับได้แบบมีความสุขกันเนาะ ตอนแรกเราต้องบอกแบบนี้ก่อน คือตอนแรกตอนที่1เนาะที่ตอนที่ชื่อว่าใกล้ใช่ไหมคะ คือจริงๆอ่ะฉากแรกที่เจอก็คือสารวัตรอ่ะยืนซื้อน้ำอยู่ โอเคปะยืนซื้อน้ำอยู่ เราจะไม่ spoil หมดนะบอกก่อน สารวัตรยืนซื้อน้ำอยู่แล้วก็แบบมีเสียงโผล่ขึ้นมาแบบ ป้าครับ ขอบลูฮาวายแก้วนึงครับ เสียงแบบ น่ารักมากป้าครับ ขอบลูฮาวายแก้วนึงครับแบบเสียงแบบน่ารักเธอเข้าใจอารมณ์ไทน์ไหมอะอารมณ์ไทน์แบบน่ารักแล้วแบบป้าก็บอกว่าบลูอะไรนะคะบลูฮาวายไม่มีหรอกลูกมีแต่บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วไทน์ก็ทำหน้าแบบมุ้ยแบบ นะคะ แบบปากจูแบบ แบบ นะคะสารวัตรก็ยืนดูนะคะ แล้วก็แบบทีนี้ป้าก็ยื่นนะคะ ยื่นขวดน้ำมาให้แล้วแบบ น้ำเปล่าเนี่ย10 บาทลูกนะคะสารวัตรก็จ่ายตังค์เสร็จ ทุกอย่างเสร็จแล้วนะแต่ว่าสารวัตรนะคะยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ ยืนทำไมคะยืนดูความน่ารักของไทน์ทุกคน ยืนดูความน่ารักที่แบบ ไงแบบ คือไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่แบบน่ารักก็แบบเคยคิดเลยว่าจะเจอผู้ชายที่น่ารักได้อ่ะ ก็แบบ คือไทน์ก็น่ารักนะคะโอเค ทีนี้ตอนที่สองก็คือ ไทน์อ่ะดูแลสารวัตรเพราะว่าสารวัตรป่วย คือแบบไปเข้าค่าย จิตอาสาอะไรเงี้ยเนาะแบบที่ต่างจังหวัดนะคะคือแบบซ่อมแซมอาคารเรียนให้ เด็กน้อยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบอาจจะแบบปีนขึ้นไปบนอะไรคะ บนหลังคาอาจจะต้องทาสีอาจจะแบบตากแดดตากฝนอะไรเงี้ยก็เลยไม่สบายกลับมา แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบใกล้กับ first anniversary พอดีกันทุกคน แล้วทีเนี้ยทุกคนเรามาดูกันนะคะด้วยความที่ว่าไทน์เป็นคนชิคๆใช่ป่ะแล้วแบบสารวัตรยังไงคะ อ๋อเป็นคนแบบขรึมๆไงเราลองมาดูกันว่าแบบ เฮ้ย สารวัตรคิดว่าไทน์จำวันครบรอบไม่ได้แต่จริงๆแล้วอะจำได้ เอ้ยแค่นี้พอแล้วพอแล้วไม่บอกไม่บอกแค่นี้เยอะแล้วไปซื้อหนังสืออ่านกันโอเคตอนที่3ตอนที่3อันนี้เรามารีวิวหนังสือเลยนะประมาณเลยนะประมาณนั้นเลยนะตอนที่3ดวงตะวัน ถ้าใครเป็นแฟนคลับนะคะผู้กองกับพี่มินนะได้โปรดนะคะได้โปรดนะคะเกาะไว้แน่นๆเลยนะเกาะเรือแน่นๆนะคะตอน3นี่นะคะคือแบบจะบอกเลยว่าแบบผู้กองอ่ะแบบ คือจีบเนี่ยคือผู้กองทำยังไงถึงได้ใจพี่มินมาเข้าหายังไงคือแบบคือแบบบอกรักยังไงโอเคปะโอเคปะเราก็แบบแอบจิ้นเล็กๆเนาะแต่ว่าแบบเราก็รักสารวัตรกระทายที่สุดแบบสุดสุดมากๆแล้วอะแต่เราก็รักคู่อื่นเหมือนกันนะคะทีนี้ตอนที่4คือทุกวันทุกวันเนี่ยจะมีทั้งหมด3คู่เลย ก็คือมีพี่ดิมแล้วก็กรีนมีพี่แมนมีแมนแล้วก็พี่ไทป์แล้วก็มีสารวัตรไทน์นะคะก็ ตอนเนี้ยคือแบบใครถ้าใครที่แบบชอบดูตอนที่แบบ ไทน์หึงสารวัตรสารวัตรหึงไทน์อะไรแบบเนี้ย แบบไม่พลาดเลยนะห้ามพลาดเลยนะตอนที่4เนี่ยคือแบบต้องเกาะเรือแน่นๆเลยนะคือแบบ ไม่ได้เลยนะคือแบบเกาะให้แน่นเลยนะโอเคปะนี่เราแน่นมากเลยนะแล้วพูดอะไรก็ขนลุกนะคะก็ โอเคไหมโอเคไหมพร้อมนะ move on นะต่อนะต่อนะโอเคนะตอนที่5ตอนที่5นะคะอันนี้พีคมากอันนี้แบบไคลแม็กซ์สุดๆทุกคน คือฉากนี้เราพูดแค่สั้นๆได้ปะเราไม่อยากบอกเยอะกว่านี้เดี๋ยวทุกคนไปซื้อหนังสืออ่านกันดีกว่า ตอนที่5ทุกคน มีฉาก make love ด้วย โอเคโอเคบอกแค่นี้บอกแค่นี้โอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเนาะที่ like subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ให้channel แล้วก็วิดีโอนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบจิ้นฟินอะไรยังไงตรงไหนเนาะก็แบบคอมเมนต์ได้นะแล้วก็แบบเดี๋ยวเราจะไปตอบคอมเมนต์เราจะแบบฟินแล้วก็จิ้นไปด้วยกันโอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะก็ we get in touch bye bye.